นาฬิกาใจ เข็มวินาที ยังชี้ที่ความเดียวดาย
นายทอนค่ะ ยีคุณน้าข้ามเพศนั่นน่ะแรงช้างแรงม้าจริงๆนะคะ เตะหนูยังกับเบคแฮมอ่ะฟรีคิกลูกเข้าประตูเลยอ่ะ หนูนี่ยอกไปหมดทั้งตัวแล้วเนี่ย
โอ้ย แล้วเราจะไปแอบดูเขาทำไมล่ะ
โอ้ยก็หนูอยากเห็นคุณลุงของหนูนี่คะจนป่านนั้นแล้วยังไม่ได้เจอเลย
นู่นพูดถึงเขาก็มานู่นแล้วน่ะ
อากาศดีจังเลยอ่ะ
อ้าว
สวยจังเลยเจ๊
สดชื่นเนาะ อุ้ย ทำอะไรกันอยู่ล่ะคะ
อ๋อคือ พวกเราเตรียมอุปกรณ์สำหรับ music ของคุณรุ้งนะครับ
อุ้ย อย่างนี้น่าร้องเพลงเล่นกันนะเจ๊
นั่นน่ะสิอยากร้องเพลงจังเลยอ่ะแบบร้องแล้วก็วิ่งไปที่ทั่วสนามเลยนะคะเอาแบบระบำพาราตะเงี้ย โดเดนะโดเดนะโดเด
ต้มหมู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  นี่ถ้าอยากจะร้องนะครับร้องให้เต็มที่ไปเลยเพราะว่าอุปกรณ์ของเราครบอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ร้องไม่เข้าจังหวะหรอกค่ะแต่ถ้าเรื่องเต้นโคโยตี้เนี่ยโอ้ยตาย
โคถึกกันสิไม่ว่า
แหมโคโยตี้อ่ะหนูก็เต้นเป็นเหมือนกันนะคะ
เอาเชียร์เอาเชียร์เราอะ
ปาง อย่าเด็กผีนี่อีกละ
เจ๊น้องเขาเป็นเด็ก ถ้าอย่างนั้นคนร้องคงต้องเป็นคุณทอนแล้วล่ะค่ะ
นั่นสิคะคุณทอนร้องนะคะเดี๋ยวเต้นให้เต้นให้เต้นให้
ผมร้องเหรอครับ
ใช่ใช่
เลยเอาเลย
เอาไหม
พี่หนาพี่คุณ ขึ้นเพลงให้เราเล่นประจำกันเลยครับ
เฮ้ยจัดให้
สองตาของเธอกลมๆทำไมถึงคมเหมือนเคียวเกี่ยวใจ โชคชะตาหรือว่าอะไร คนสวยทำไมมาอยู่กลางทุ่งอย่างนี้ สายลมพัดโชยเย็นๆแต่ใจไม่เย็นเพราะเธอหน้าตาดีดี ท้องทุ่งนาเป็นสวรรค์ทันที อยากอยู่ตรงนี้ไม่อยากไปไหน ดอกสโนบานเช้าดอกขัดเข้าบานเย็นแต่บานไม่เว้นก็คือดอกรักในหัวใจรักเธอคนเดียวไม่ว่าวันไหนพูดกันตรงๆเอาแบบไม่อายหมดทั้งหัวใจฉันยกให้เป็นของเธอ สองเราถ้าได้ลงเอ่ยรับรองได้เลยว่าสุขเสมอเป็นคู่กันเลยหากันเจอรักของฉันและเธอไม่มีวันตกคู่นะ ดอกสโนบานเช้าดอกผลัดเข้าบานเย็นแต่บานไม่เว้นก็คือดอกรักในหัวใจรักเธอคนเดียวไม่ว่าวันไหนพูดกันตรงๆเอาแบบไม่อายหมดทั้งหัวใจฉันยกให้เป็นของเธอ ดอกสโนบานเช้าดอกผลัดเข้าบานเย็นแต่บานไม่เว้นก็คือดอกรักในหัวใจรักเธอคนเดียวไม่ว่าวันไหนพูดกันตรงๆเอาแบบไม่อายหมดทั้งหัวใจฉันยกให้เป็นของเธอ
เหนื่อยจังเลยค่ะเต้นจนเหนื่อยไขมันกระเพื่อมหมดแล้วเนี่ยไปหาอะไรทานดีกว่าเร็วๆๆๆไป
เอ้า
เฮ้ย
บัดเช้าบานเย็น
เฮ้ยนะเพลงเขาหยุดไปตั้งนานแล้ว หุยไปเร็วๆ
มันมวนมันหยุดมาได้หยุดมาได้กับไปไกลไปไกล ผมว่าเราไปหลบฝนกันดีกว่านะครับ ระวังลื่นนะฮะระวังลื่น เป็นไงบ้างครับหนาวไหมครับ
ก็พอทนนะคะ
ผมเช็ดตัวก่อนนะครับ
ฉันเช็ดเองก็ได้
ผมว่าเราคงต้องหลบอยู่ที่สักพักนึงนะครับดูท่าฝนคงตกอีกนาน
ไม่เป็นไรค่ะ
นี่ครับ <coughs> ผ้าแห้งอีกผืนครับ
คุณเก็บไว้เช็ดตัวคุณเถอะ
ไม่เป็นไรหรอกครับผมชินแล้ว ขอโทษนะครับ
ขอบคุณนะคะ เพลงสะพานสายรุ้งเนี่ยฉันถือว่าคุณสัญญาแล้วนะ
สัญญาว่า
ก็ว่าจะให้ฉันร้องไง
อ๋อไม่มีปัญหาครับ
เพลงเพราะมากเลยนะคะ เนื้อหาพูดถึงคนที่เรารักแล้วก็หวังดี ยิ่งฉันฟังเนี่ย ฉันก็ยิ่งนึกถึงคนคนหนึ่ง
นึกถึงใครครับ
ก็คนที่ฉันอยากให้เขารักตอบไง
เอ๊ะแล้วคนคนนั้นเนี่ยจะเป็นใครเนาะ ให้ผมเดาไหมครับ
คุณอย่าเดาเลยค่ะฉันหมายถึงแม่ฉันนะคะ
อ้าวเหรอครับ
ฉันอยากจะร้องเพลงนี้ให้แม่ค่ะ
งั้น คุณลองเล่าเรื่องแม่คุณให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
คุณจะอยากรู้ไปทำไม
ผมจะได้รู้จักคุณให้มากขึ้นกว่านี้ไง
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร พูดมาคนปากตะไคร้จะบ้าหรือไรคนที่ทะเล สมัยนิยมแล้วอย่า ไม่เกะกะก็ทำให้ฉันหุ่นเก๋ หัวบ้านเขาคันโอเค คนมีเสน่ห์ก็อย่างนี้แหละนะ อยากมาเรื่องของชาวบ้านรำคาญจริงๆพี่จ๋า ยุ่งยุ่งขอให้กุ้งยิงตามองแล้วยังว่าระวังให้ดี นมปากมากจริงนะ ฉันชอบอิสระเสรี อีก2 วันจะนั่งให้สั้นกว่านี้ฉันมีของดีถึงได้กล้าโชว์ฉันมีของดี ถึงได้กล้าโชว์
เท่าที่จำได้ ฉันเกิดมาก็ไม่เคยเห็นพ่อแล้ว แม่กับนานาเล่าว่าพ่อชื่อเจมส์ หล่อมาก เจอกับแม่ที่พัทยา แล้วก็กลับไปไม่เคยมาหาแม่อีก
แม่
อ้าว หลับแล้วไม่ใช่เหรอเราอ่ะตื่นมาทำไมอ่ะลูกฮะ
พ่ออยู่ไหนน่ะแม่
ทำไมถามอย่างนั้นนะลูก
พ่ออยู่ไหนหนูอยากเจอพ่อ
รักไม่มีขอแม้
ลุก
ปล่อยหนูนะ
ข้าจะพาเองไปอยู่พัทยา
ไปนะ
จะร้องทำไมอ่ะเสียงดัง